โย่ what's up สวัสดีครับคุณดูทุกคน วันนี้เราก็จะมาทำคลิปเกี่ยวกับการฟาร์ม Kitsune ตั้งแต่เวลหนึ่งจนถึงเวลตันเลยนะฮะ คลิปนี้คลิปเดียวจบตั้งแต่ต้นจนจบมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะฮะ ก่อนที่เราจะไปฟาร์มกันนะครับ เดี๋ยวเราต้องกินผลปีศาจ Kitsune กันก่อนเลย ผลนี้ผมได้มาจากเด็กใน Discord ผมหรือว่าคนที่อยู่ใน live stream ผมนั่นเองครับเขาเป็นคนเอามาให้ ผมบอกเลยว่าเป็นคนที่ดีจริงๆ ในการที่แบ่งปันผลไม้ให้เรากินนะฮะบอกเลยว่าผลนี้ค่อนข้างที่จะหายากเอาล่ะไปเราไปกินกันเลยสาม สอง หนึ่ง let's go งำงำไป งำงำงำ อ่าฮ่าเป็นไงหางงอกออกมาหนึ่งหาง แต่จริงแล้วมีเรามีหางกระต่ายอีกหนึ่งก็รวมเป็นสองเรานั้นโคตรเป็นโคตรสัตว์แปลกจัดๆอ่ะก่อนที่เราจะไปฟาร์มกันนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยเลยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไป คลิปนี้มันแน่นอนแล้วก็จะได้ความรู้ต่างๆเกี่ยวกับ Kitsune นะครับแล้วก็ถ้าใครอยากให้ผมฟาร์มผลอะไรตั้งแต่ต้นจนจบนะครับก็สามารถคอมเมนต์กันได้ในใต้ description เลยเดี๋ยวผมจะไปหาผลแล้วก็มาทำคลิปให้คุณดูดูกันนั่นเองงั้นเราเริ่มกันเลยดีกว่า let's go เอาล่ะคุณดูทุกคนระหว่างทางที่เรามานะครับก็อยู่ๆก็มีหางโผล่มาอีกหางหนึ่งอยู่ๆงอกมาจากไหนก็ไม่รู้เหมือนกันพอเราได้เอ่อทำการงอกมาอีกหางนึงครับเราก็เดินเป็นสี่ขาแล้วเรียบร้อยเป็นหมาเต็มตัวแล้วไปงั้นเราฟาร์มกันเลยดีกว่านะฮะ อันนี้คือเป็นการโจมตีปกตินะครับมันมีความเป็นพิเศษของมันนะครับภายในตัว นี่อ่าขวนหนึ่งขวนสอง สามสี่มันเหมือนเป็นการอ่าทำการสี่ฮิตนั่นเองนะครับการโจมตีหนึ่งสองสามสี่แล้ว skill Z คือ skill อะไรวะ ปล่อยบอคิกิเหรอ อ๋อจะเป็นเหมือนแบบวิญญาณของหมาจิ้งจอกปล่อยไปอยู่ข้างๆมันสักพักหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวมันจะยิงใส่อีกที อ่าโอเคตอนนี้คือเรามีสามหางแล้วมันเหมือนว่าพอเรามีสามหางแล้วมันจะ ทำอะไรได้ปะทำให้เราแรงขึ้นเหรอ จึ๊บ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 อืมอุ้ยกระเด็นไปไหนวะเวลาเราเล่นตัว จิ้งจอกนะครับก็บอกเลยว่า combo ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากเอาจริงผมก็ไม่ได้รู้อะไรหรอกแต่ผมเชื่อว่า ทำไมมันตีเบาจังวะเดี๋ยวนะผมรู้สึกว่ามันตีเบามากเลยเลขามันมีข้อผิดพลาดอย่างหนึ่งยังไม่ได้รี status งั้นเดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวเราขอหนีไปรี status สักครู่หนึ่งนะฮะตอนนี้ผมได้รีแล้วเดี๋ยวเราจะทำการตั้งค่า status นะครับว่าเราจะใส่อะไรเท่าไหร่อะไรยังไงบ้างเดี๋ยวเราให้เลขาเรามาบอกกันก่อนว่าเวลาเราเล่นสายผลเนี่ยเราต้องอัพ stat ยังไงกันบ้างอ่าเล่นสามสายคือหมัดเลือดกับผลก็คือเราจะต้องอัพอย่างละ สองพันห้าร้อยห้าสิบงั้นเราก็ตั้งค่าเป็น สองพันห้าร้อยห้าสิบ หมัดกับเลือดก็คือ defense แล้วก็ตัวผลก็คือ Blox Fruits ประมาณนี้งั้นเราลองมาตีดูก่อน อ่านี่ไง แรงละเออแล้วก็นี่ผมไม่รู้นะว่า skill การอ่า combo มันถูกต้องไหมความรู้ของผมคือศูนย์มากกับ Kitsune ปึ๊บ นี่ ก็คือมันเท่มากเลยตอนนี้คือเราได้ skill สองมาแล้ว skill ห้าสิบ Tail of Burning Agony หางแห่งเปลวไฟ What ไม่ใช่ดิ Burning คือการแผดเผา อืมอืมอืม แต่บอกเลยว่าพอเราอัพ stat ปุ๊บคือแรงเวอร์ ถ้าเป็นผู้เล่นเริ่มต้นนะครับ ก็บอกตามตรงไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ เพราะว่ามัน skill แต่ละอย่างเนี่ยคือมันต้องใช้ ค่า mastery ค่อนข้างสูง และมันช่วงแรกๆจะฟาร์มช้านิดนึง แต่ก็อาจจะดีเพราะว่าอาจจะมีคูณสองให้ใช้ด้วยอะไรอย่างนี้ แต่ก็ตอนฟาร์มนะครับ เดี๋ยวเราค่อยใช้เอเราไปใช้ตัวพวกแสงดีกว่านะถ้าโลกหนึ่งนะแล้วเป็นคนที่แบบเป็นคนเริ่มต้น อ่ะฟาร์มไปฟาร์มไป อันนี้คือผมเวลตันนะครับ ก็เลยมาแบบทำคลิปตรงนี้ได้ ก็จะง่ายนิดนึง มันอาจจะไม่เหมือนของคนดูที่แบบว่าเริ่มเล่นแบบเริ่มต้นหรือว่าเพิ่งเล่นอะไรอย่างนี้ แต่ผมไม่รู้หรอกนะว่าคนดูยังไงอะไรยังไงกัน แต่ว่าคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแบบว่าเป็นตัวเลือกทางนึงให้คนดูคิดนะครับว่าจะเล่นสายนี้ดีไหมอะไรอย่างนี้นะครับผม อืม อ๋อมอนปิวไปไหนแล้วนะอืมอืมเรียบร้อย skill ที่สามมาดูกันว่าเป็น skill อะไรนะฮะ เป็นการชาร์จบอลเกงกิ ฮาเบฮาเบห้า เท่อีกแบบหนึ่งอ่าอันนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่ะเดี๋ยวอันนี้คือผม combo มั่วขอโทษครับคุณดูฟันฟันฟัน skill มันเหมือนว่าเป็นการ skill จบอะไรเงี้ยครับอ่ะเดี๋ยวเราต้องปล่อย X ก่อนจึ๊บอันนี้คือ C E Z แล้วก็ C ไม่รู้ถูกไหมงั้นเดี๋ยวเราไปฟาร์มกันต่อเลยดีกว่าให้ถึงเลเวลสองร้อยนะครับ โอเคทุกคนแล้วตอนนี้เราก็จะใกล้ถึงเลเวลสองร้อยแล้วนะฮะ เรามาดูว่า skill ที่สองร้อยเนี่ยมันทำอะไรได้นั่นเองนะครับผม ใช้เวลาค่อนข้างที่จะฟาร์มนานอยู่เหมือนกันสักพักหนึ่งนะฮะในการที่จะฟาร์มถึงขึ้นสองร้อยนะเดี๋ยวดูหน่อยสิว่าเป็นยังไงบ้าง กด F ปึ้ม โอ้เป็นการพุ่งชาร์จใส่มอนหรือว่าศัตรูตรงข้างหน้านั่นเอง เวลาเราจะเข้าหามอนเอ้ยเข้าหาคนอะไรเงี้ยก็กด F เข้าไปหาเลย แล้วก็ข่วนชุดหนึ่ง เออ ประมาณนี้ โอ้ ก็เป็น skill ที่เท่ดีนะ พอมาลองเองแล้วรู้สึกแบบว่ามันมือมาก อ่ะ เอาล่ะทุกคน เดี๋ยวเราฟาร์มกันต่อจนถึงสามร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า skill ที่สามร้อยนั้นคืออะไร โอเคทุกคนตอนนี้เราก็ได้สองร้อยเก้าสิบเก้าแล้วเหลืออีกแค่เลเวลเดียวเราก็จะถึงสามร้อยแล้วมันบอกว่าจะเป็น transformation แปลว่าเราจะต้องเปลี่ยนร่างอย่างแน่นอนโอเคไปกี้หมาติดต้นไม้โทษที ปุ๊บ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  อืม ปั๊ม ไม่โดนสักตัว <laughs> skill มันค่อนข้างที่จะแบบกระเด็นกระดอนอ่ะโอเคตอนนี้คือเราได้แปลงร่างแล้วเรียบร้อยอันไหนลองแปลงร่างดูซิว่าจะเป็นยังไง ว้า โคตรเท่แล้วเราก็ตีไปเรื่อยๆแต่เราเข้าสู่รับ quest อะไรเนี่ยเหมือนว่า skill จะมีการเปลี่ยนแปลงด้วยนะครับเวลาเราเป็นหมาแล้วนะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเราลองรีวิวดูทีละอย่างนะครับอันนี้คือ skill Z นะครับผม ก็จะเป็นการพุ่งไปแล้วก็ปล่อย อ่า skill พ่นออกจากปาก skill X ก็จะเป็น เป็นการชิ่งแล้วก็กระโดดขึ้นฟ้าแล้วพอลงมาปุ๊บก็จะเป็นวงแหวนในการอ่าเหมือนเปิดฟิลบนบนพื้นอะไรประมาณนี้ น่าจะเป็นการแผดเผาส่วนนี้คือ skill C ก็จะเป็นการปล่อยวาชิงกิไปอีกทีนึง ตึม damage หกพันนะครับสำหรับเวลสามร้อยส่วน skill F พุ่งไปข้างหน้าเอ๋ยเท่จัดอยากรู้จังว่าพอเราอยู่ในช่วง พี วี พี เนี่ยหรือว่า combo เนี่ยจะเป็นยังไงเอ้ยมีอย่างมีอีกสองอย่างที่มันสามารถทำได้นะครับเป็นการขี่หลังให้คนอื่นขี่หลังเราได้อ่าเดี๋ยวลองให้เลขาผม ขึ้นมาดู อ่านี่ไงขี่ได้ลงน้ำได้ เดินบนน้ำได้ด้วยนะครับอ่ะอันอันนี้น่าจะไม่ใช่ skill ผมนะอันนี้จะเป็น skill ของเลขาผมนะครับที่เป็นผลมากๆมันเหมือนเป็นเหมือนมันเหมือนเป็นแบบคิซึเนะกำลังขี้ราดอยู่บนทะเลอ่ะเอาล่ะคุณดูทุกคนเดี๋ยวเราจะมาทำการเรียนรู้ skill ต่างๆนะครับว่าความสามารถเขานั้นทำอะไรได้บ้างนั่นเองนะครับผมสำหรับคิซึเนะในร่างคนแล้วก็ร่างหมาป่าเดี๋ยวเราต้องมาอธิบายตรงหลอดแถบของหางก่อนนะครับ Three Tails เนี่ยมันคืออะไรอ่าเดี๋ยวเราต้องตายก่อนนะครับอย่างแรกพอเราตายมันก็จะรีใหม่หมดทุกอย่างก็จะเป็นหนึ่งหางคือเราต้องชาร์จให้ทั้งหมดครบทั้งหมดสามหางก่อนถึงจะอ่า transform หรือว่าเปลี่ยนร่างขึ้นมาได้นั่นเองเน้นย้ำว่าต้องทำให้มันเต็มวิธีการทำให้มันเต็มนั้นมันก็ค่อนข้างที่จะง่ายแล้วก็ไม่ได้ยากอะไรมากมายนะครับเดี๋ยวเราจะต้องไปทำการหาตีมอนก่อนเวลาเราตีลมหรือว่าปกติเนี่ยมันจะเป็นการใช้ stamina ของคิซึเนะโดยเฉพาะมันก็จะลดไปทีละนิดทีละหน่อยใช้ skill ก็จะลดอ่าไม่ลดนะ นี่ สำหรับ skill พวก ต่างๆมันจะมีอยู่แค่ สองสาม skill นะครับที่มันจะลดอ้าวมันก็ลดมันก็ลดหมดนี่หว่าถือว่าลดหมดนะครับผมในการใช้ skill แต่ว่ามันใช้ไม่เยอะมากวิธีการเพิ่มนะครับเราก็ต้องตีปกติไปที่ตัวของ monster หรือว่าศัตรูนั่นเอง มันก็จะเพิ่มแบบค่อนข้างที่จะไวอยู่พอสมควรนี่ จึ๊บ อ่ะเราก็จะเพิ่มให้มันถึงระดับสามไปเลยพอมันอัพขึ้นเป็นสองใช่ไหมก็จะเป็นสองหางพอดีพอสามก็จะเป็นสามหางมันก็จะเป็นขั้นไปมันสูงสุดอยู่ที่แค่สามหางนะครับขั้นสามปั๊บมันก็จะมีหลอดอีกนิดนึงขึ้นมา แล้วพอ max ปั๊บมันก็จะเป็นสีรุ้งแล้วเราก็จะแปลงร่างได้นั่นเอง กด Z ค้างปึ๊บ แค่เนี่ยจะเป็นการ skill พุ่งแล้วไอ้ลูกที่มันระเบิดเนี่ยคือจะแยกตัวต่อตัวเลยนะคือถ้ามันมีทั้งหมดสองตัวก็สองตัวสองอันอันนี้ก็จะเป็นการชิ่งไปหาศัตรูอ่ะเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราต้องรอใหม่อีกรอบหนึ่งสักครู่หนึ่งนะครับตรงนี้คือมันอ่าค่อนข้างที่จะแคบเดี๋ยวต้องไปหาที่โล่งๆตอนนี้น่าจะโล่งแล้วเดี๋ยวเราจะต้องชิ่งดูอ่ากด X ชิ่งไปปึ๊บปึ๊บปึ๊บ พอลงมาก็จะเป็นการทำพื้นฟิลส่วน skill C ก็จะเป็นการปล่อยลูกกลมๆไปข้างหน้าแล้วก็ระเบิด อย่างนี้เลยส่วน skill F ก็จะเป็นการพุ่งใส่ศัตรูแล้วก็ข่วนนิดหน่อยแค่นี้ครับโอเคครับผมคุณดูทุกคนเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ